โอเคเดี๋ยวไม่ใช่แล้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 วโอเคครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมฮะวันนี้ผมจะมาสุ่มซองควงตัวใหม่กันนะครับทุกคนครับโอเคครับผมฮะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่ะ ก็กราบสวัสดีคนดูที่มาใหม่คนแล้วก็คนดูเก่าด้วยนะครับเนาะก็ ช่วงนี้ทำคลิปเกี่ยวกับสุ่มกิจกรรมแล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ เก็บแต้มนะครับก็เป็นเส้นทางสู่ heroic แล้วก็เป็นแบบเก็บแต้มขึ้น master นะครับแต่ก็ไม่เคยขึ้นได้สักทีนึงแต่ก็ต้องลองดูครับมันต้องสักวันหนึ่งที่เราต้องขึ้นได้นั่นแหละครับเนาะก็ช่วงนี้ก็ทำคลิปเกี่ยวกับสุ่มกิจกรรมแล้วก็เส้นทางสู่ heroic แล้วก็จะเป็นแบบเป็นแนวกด 1-4 หรือไม่แน่ก็ สไตล์การเล่นเกมทั่วไปเลยแหละครับเนาะก็ผมจะอัดคลิปเป็นแนวแบบช่วงนี้ก็จะอัดคลิปเป็นแนวแบบว่ามุมมองของตัวเกมเนาะเพราะว่าคือตอนนี้โทรศัพท์ผมแค่ปรับภาพ แบบกราฟิกแบบขั้นต่ำตอนเล่นเกมมันจะกระตุกแล้วนะครับทุกคนแบบโคตรกระตุกอะแต่พอแบบว่าแบบ คือถ้าอัดคลิปไปด้วยแบบนั่นแหละเรียบร้อยครับกระตุกแน่นอนครับแหลกแน่นอน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปสุ่มไอ้เจ้าซองควงตัวใหม่กันเลยดีกว่านี่เลยทุกคนเห็นนะ นี่เลยเนี่ยมันมาแล้วครับทุกคน นี่นะครับเนาะ ผมจะเอายันถึงไอ้เรื่องนี้ไหมไม่รู้แต่ที่คือขออนุญาตแคปภาพก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยว อ่ะโอเคน่าจะพูดได้แล้วล่ะโอเคผมขออนุญาตแคปภาพก่อนแล้วกันเนาะ โอเคผมก็จะมาสุ่มเจ้าตัวนี้เลยนะครับเนาะซองควงอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแคปภาพนึงเอาใหม่เลย อ่ะคือผมจะเอาเป็นเวล7เลยไหมไม่ครับเพราะว่าอะไรหนึ่งคือตังค์ผมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นครับทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะผมขออนุญาต มันมีกิจกรรม top up ใช่ไหม เติม199รับ20โทเค็นเติมทั้งหมด หนึ่งไอ เอาเติมทั้งหมด399ได้รับ30โทเค็นเติมไอ599ได้ 50 โทเค็นก็รวมแล้วทั้งหมด 100 โทเค็นนะครับเนาะ ก็เป็นประมาณนี้เลย 599 ได้รับ 100 โทเค็นสรุปนะครับเนาะเอาเป็นว่าผมจะไปสุ่มให้ดูเลยแล้วกันเนาะนะครับแล้วผมจะรีวิวด้วยว่ามันจะใช้ดีหรือไม่ดีนะโอเค เดี๋ยวไหนนะนี่ไงโอเค พอกันพอ เอออ่ะ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอเคน่าจะได้แหละโอเคมาครับทุกคนก็ผมจะไม่พูดตอนที่เจ้า skin นี้มันทำงานเพราะว่ามันจะเสียงดังเนาะก็ให้เราเลือกสองสิ่งที่เราให้เราก็ออกเนาะผมก็จะเลือกเป็นทางด้านของ airboard แล้วก็เอาเป็นอ่ะนี่แล้วกันชิ้นส่วนความทรงจำ นะครับเนาะกดยืนยันเลยครับ โอเค จะลองดูกันว่าผมจะเหมาตู้ไหมนะคือตอนผมสุ่มไอซองยาวผมจำได้ผมไม่เหมาตู้นะก็มาลองดูครับว่าอันนี้ผมจะเหมาตู้หรือเปล่าถ้าออก9เพชรก็คือพอจบเลยนะครับเนาะโอเคปะ9เพชรไหมน้อง9เพชรครับ ดูทรงไม่น่าออก ได้ล่มมาแทน29เพชรครับ ไม่ออก อ่ะเปิดเลยแล้วกันอ่ะเฮ้ยเยอะอยู่อะเนี่ยชิ้นส่วนความทรงจำเฮ้ยเยอะไหนกันเหรอเพิ่งรู้ว่าเนี่ย เฮ้ยก็คุ้มนี่หว่างั้นนะ ไม่เป็นไรเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน49เพชรครับ โอเค99เพชรครับ โอเค199เพชรครับ199เพชร ผ้าปิดปากออกวะ ไม่เป็นไรผ้าปิดปากออกก็เอามาแล้วกันอ่ะก็เอางั้นก็ต้องเหมาตู้แน่นอนดูทรงแล้วเนี่ย299ออกไหม ออกไหม ออกครับ399ออกคือโอ้โห ท้อแทบชีวิต แล้วก็499เหมาตู้ครับ เย้สุดยอดไปเลย ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เอามาก่อนละกัน ก็กิจกรรมนี้ผมโดนไปทั้งหมด 1,800 เอ้ย 1,582 เพชรนะครับเนาะ โอเคครับผมจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะผมจะอัพถึงเวล 7เลยไหมไม่ครับตังค์ไม่ได้มีขนาดนั้นก็เอาเป็นว่าก็เอาเป็นแบบก็พอแบบรีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็เขาจะให้มาเป็นเวล1เขาจะให้มาเป็น damage 1อัตราในการยิง1ลบความเร็วเคลื่อนที่แน่นอนครับความเร็วเคลื่อนที่เป็น stat ที่ค่อนข้างที่ ถึงมันจะโดนลบไปแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็น stat ค่าลบที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดเลยผมมองว่านะดีที่สุดเพราะว่าคือเราน่าจะไม่ได้จับซองควงวิ่งนะเพราะว่าคือเราจะจับซองควงก็ต่อเมื่อตอนที่เราเจอคนใช่ไหมเราถึงจะจับซองควงเนาะเราคงไม่ได้แบบว่าจะวิ่งจับซองควงไปตลอดเวลาเนาะก็เต็มที่ก็แค่แบบว่า ตอนวิ่งชาร์จอย่างเงี้ยตอนเจอคนกับวิ่งชาร์จก็อาจจะถือนานๆหน่อยเนาะก็ข้อถามว่ามันคือข้อเสียไหมมันก็ไม่ได้แบบเป็นเชิงข้อเสียที่แย่ที่สุดมันก็เป็นข้อเสียที่แบบว่าน้อยที่สุดอะละกันนะครับเนาะ ทางด้านต่อมา เวล2นะครับเวล2ก็จะเป็นทางด้านของ damage 1อัตราในการยิง2ลบความเร็วเคลื่อนที่ก็ ถามว่ามันเล่นดีตั้งแต่เวลอะไรผมมองว่ามันเล่นดีตั้งแต่เวล2นะแต่ว่ามันยังไม่ได้ดีที่สุด นะครับเนาะเวล3ก็จะมีแบบเพิ่มมาเป็นโมเดลใหม่นิดนึงก็จะเป็นรูปหน้าตาซองควงมากขึ้น เอฟเฟกต์ก็จะมีสวยๆขึ้นหน่อยนะ เวล4ก็เหมือนจะเพิ่มเป็นทางด้านของเอฟเฟกต์แล้วก็อัปเกรดสถานะคือเป็นอัตรา damage 2อัตราในการยิง1ก็จะแบบว่าจะยิงโคตรเจ็บนะครับเนาะ ทางด้านของ เวล5นะครับเวล5ก็จะเป็นเพิ่มเอฟเฟกต์ตอนที่สังหารได้เนาะก็จะเป็นรูปคนหายๆส่วนเวล6ก็จะเป็นโมเดลใหม่บวกกับค่าแฝงคือหลังจาก reload อัตราการยิงเพิ่มขึ้นชั่วระยะเวลา1ก็ผมมองว่ายิงเร็วระยะหนึ่งไม่รู้สิมันต้องลองใช้ดูอีกทีหนึ่งก่อนนะว่ามันจะใช้ดีหรือไม่ดีนะก็ต้องลองไปใช้ดูก่อนเนาะว่ามันใช้ดีหรือเปล่า แล้วก็เวล7นะครับ ก็จะได้ท่าทางมาใหม่นี่เลยประมาณนี้เลยท่าทางมาใหม่เนาะ นะครับประมาณนี้เลยท่าทางก็ถามว่าผมมองว่าสวยไหมผมมองว่ามันก็ไม่ได้ค่อยสวยเวอร์วังอลังการหรอกแต่แบบว่ามันก็ดูดีอะหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ มันก็ดูดีหน่อยนะครับเนาะ อ่ะครับทุกคนครับผมก็ ไม่รู้หรอกนะว่าซองควงตัวไหนมันจะใช้ดีเนาะนะครับเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าซองควงตัวไหนมันใช้ดีนะครับว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้หรือเจ้าตัวนี้ หรือตัวนี้ นะครับหรือไม่แน่อาจจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับหรือไม่แน่ก็เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่า ต่อให้เราจะดีแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่เลือกเราอยู่ดี นะครับ มุกโอ้มุกกากๆทุกคนอย่าไปหาฟังนะทุกคนนะท้อว่ะอย่าไปหาเล่นคนดูท้ออย่าไปหาเล่นเลย นะครับ ต่อเราดีแค่ไหนสุดท้ายแล้วเราก็ไม่เคยอยู่ในสายตาเธอเลยไงนั่นแหละอะไรประมาณนั้นน่ะทุกคนท้ออย่าไปหาเล่นเด้อ <laughs> อย่าไปหาเล่นนะครับคุณดู อย่าไปหาเล่นนะเนี่ย อย่าไปหาเล่นนะไอ้คำเนี้ย ก็จริงแหละ ผมมองว่าต่อให้เราดีแค่ไหน มันก็เหมือนกับซองควงบ้านเราอะเออ ต่อให้เราแบบจะทำดีกับเขาแค่ไหน หรือว่าเราแบบจะดีแค่ไหน แต่ว่าถ้าเขาไม่หันมามองเรา เอ้ย ต่อให้เราแบบจะดีกับเขาแค่ไหน แต่ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในสายตาเขาอะเราก็ไม่ได้มีค่าอะไรขนาดนั้นนะคนดู <laughs> โอ๊ยโอ๊ยรั่วรั่วรั่วอย่าหาเล่นนะ อุ้ยช่องนี้ยิ่งทำแล้วมันยิ่งแปลก ก็สรุปง่ายๆคือแบบว่าซองควงแต่ละ skin ปืนน่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนดูว่าคนดูจะชอบหรือไม่ชอบ หรือว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าใช้งานแล้วมันใช้งานดีไหมนะครับ มันก็อยู่กับจังหวะของการเล่นเกมด้วย แล้วก็อยู่กับที่ฝีมือและการสไตล์ของการเล่นของแต่ละคนด้วยเนาะ ก็อันนี้คือสาระนะ อันนี้คือสาระนะ โอเคครับ จบคลิปแล้ว ไปไปไปอย่าหาเล่นนะ อย่าหาเล่นนะไอ้อันเนี้ย อย่าหาเล่นนะ โอเคครับ ทุกคนไปแล้วเด้อ <laughs> ก็กราบเอ้ยก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ทุกคน ไม่ใช่ว่าคือผมพูดแบบคำคมเสียวๆไปแล้วคนดูแบบ เออเดี๋ยวผมเลิกติดตามพี่แล้วไม่เอานะ ไม่เอานะ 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 แค่แบบทำคลิปขำๆเด้อคนดู ไปแล้วครับ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจออะไรกันก็ขอฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ โอเค ไปแล้วครับทุกคน คลิปหน้าค่อยกลับมาเจอกันนะ เอาเป็นก่อนไปขอแบบเอาท่าปิดตัวเท่ๆแล้วกันเนาะนี่เลย ไป